ฮะซนเหรอ ถ่ายหน่อยสิ แมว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  ป้ามอง อ้าวไปไหนแล้ว
ไปโน่นละ
<laughs> ครับ ซนตอนนี้ไปแล้วไปแล้วแต่ซนมากเลย ตามไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาถุงทองตามน้องเร็วน้องซน ไปไหนแล้วไปข้างบ้านเหรอ โอ้เพชรมานี่ เพชร มานี่ ใต้ท้องรถนะ ซนน่ะ มานี่เลย พี่ทองมาช่วยหน่อยเร็ว เพชรซน พี่ทองเร็ว เร็ว เร็วมาช่วยหน่อย เร็ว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  เร็ว เร็วเพชรมันซนลุกพี่ทอง อ้าวพี่ทองมาอีกตัวเฮ้ย ไม่ได้ลูก ไปจับมันก่อนไม่ไหวมันซนเหลือเกิน นี่ อันนี้เลยตัวซน อันนี้ จับได้แล้วครับอันนี้อ้วน ซนนะ นะ ซนนะนี่ชมหน้าแห่งคนซน ใครซนมานี่ฮะ ไปนู่น ถุงทองมาเร็ว ซนนะซนนะ เข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเลยลูก ซนไม่ไหว เอ้า ไปไม่ได้นะลูกนะรถมันเยอะสงกรานต์ ถูกไหม
หลบลมก่อนร้อนเกิน
มันซนมากเลย
เหงื่อไหล
ไอ้นู่นแหละโอ้โหนี่มันซน
ตาแตกเลย
วิ่งมานี่อีกแล้ว
เดี๋ยวแจ็คกี้มานะเธอ
ฮะ โหซนมากเลยครับ เอาดู ซนมากเลยเช้านี้ ครับ ถ่ายคุณแม่ก่อนครับ แม่ฟูกอะลาไปก่อนนะลูกนะซนเหลือเกินไม่ไหวแล้ว